สวัสดีค่ะ วันนี้โมกับแบงค์นะคะ จะพาทุกคนมาพักผ่อนหย่อนใจกันที่ Chevin Khaoyai ค่ะ
เนี่ยทางนั้นไปกลับกรุงเทพฮะ
ค่ะ
ซ้ายมือคือเขาใหญ่
อืม
ห้องอยู่ด้านหน้านู่นครับ
โอ้แต่ว่าไม่วิวแบบไม่มีอะไรบังเลยอะเนาะ
ครับ
ดีจังเลย
พอดีจัดห้องหน้าให้ได้พอดีก็เลย
ค่ะ
แต่จริงๆทุกห้องก็จะเห็นวิวอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ
นี่พื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณหกครับ
อ๋อหกไร่
ครับแต่เรามีประมาณแค่เจ็ดหลัง
อืม
ข้างล่างเป็นเทรลให้เดินเล่นแล้วก็เป็นส่วนตัวนะฮะเฉพาะลูกค้าเราจะตัดทางเฉพาะแล้วก็เหมือนกับเป็นหญ้าเช่นแค่เนี้ยเดินในนั้นประมาณ
หลังจากที่เราได้คุยกับคุณเจ้าของที่พักกันไปแล้วนะคะ เราก็มา room tour กันต่อเลย ในห้องพักนะคะก็แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างดี เปิดเข้ามาเราก็จะเจอ living room ค่ะ ใน living room ของเราเนี่ยมีทีวี มีโซฟา มีตู้เย็น ในตู้เย็นก็คือมีเบียร์ มีน้ำอัดลม มีน้ำเปล่าขนม สามารถทานได้ทุกอย่างไม่เสียเงินเพิ่มเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือมีวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างทางเดินไปที่ห้องนอนของเรา เราก็จะเห็นว่ามีกระจกเยอะแยะสามารถมองเห็นวิวได้จากรอบด้านในห้องเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยกว้างขวาง มีอ่างแช่น้ำอันใหญ่ สามารถมานอนแช่น้ำตอนกลางคืนสบายตัวสุดๆค่ะ สามารถเปิดประตูมารับลมที่ระเบียงได้ แล้วก็จะเห็นวิวกว้างๆแบบนี้ ตอนที่โมกับแบงค์มาถึงเป็นเวลาบ่ายสามค่ะ ต่อให้มีแดดแต่ก็อากาศยังดีสุดๆไปเลย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่พักนะคะ ก็คือวิลล่าที่เราพักอยู่เนี่ย มีดาดฟ้า มีลานพร้อมโซฟา สามารถขึ้นมานั่งชมวิว ดูดาว พักผ่อนหย่อนใจแบบชิลๆกันได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยค่ะ จากนั้นเราก็ลงมาเดินเล่นกันต่อที่ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาย activity เนี่ยสามารถมาเดินเล่น มาวิ่ง หรือว่ามาขี่จักรยานออกกำลังกายท่ามกลางธรรมชาติได้ค่ะ ส่วนทางเรานั้นขอยืนดูพระอาทิตย์ตกดินเงียบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ดีกว่าค่ะ
นะ <laughs> นอนแล้วค่ะ อีกคนดู Netflix อีกคนหาหนังสืออ่านดีกว่า
สวัสดียามเช้าที่สดใสนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เขาใหญ่ บรรยากาศเช้าวันนี้นะครับ หนาวแถมสดใส
วันนี้เราตื่นกันมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ มาทานอาหารเช้า มีน้ำเลมอนกราส มีมัลเบอรี่ แล้วก็มีวิวแบบนี้ค่ะ ระหว่างรออาหารเราก็คุยกับคุณเจ้าของที่พักไปเรื่อยๆอาหารเช้าของเราวันนี้ค่ะ มี French toast มีซุปฟักทอง มีสลัดผักออร์แกนิก มีข้าวต้ม แล้วก็มี American breakfast ค่ะ หลังจากที่พักผ่อนกันเต็มที่แล้วก็ได้เวลากลับบ้าน พวกเราชอบที่นี่มากๆค่ะ บรรยากาศเงียบสงบ อาหารอร่อย เจ้าของที่พักก็น่ารัก ดูแลเราดีมากๆ ไว้มีโอกาสจะกลับมาเที่ยวอีกนะคะ